ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรา ในเกม Among Us เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้เป็น crewmate หรือฆาตกรกันนะครับ crewmate โอเคมีคนออกไปแล้วยังไม่เริ่มเกมเลย มาภารกิจแรกก็ทิ้งขยะครับ ซื้อเรียบร้อย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ชึบชึบชึบก็มาทิ้งตรงนี้ต่อ โอเคสวยสวย มีคนสีขาวบดไฟโอเค ภารกิจมีห้องไฟโอ้เฮ้ยเพื่อนรอหน่อยรอหน่อย จะกดเลยตอนนี้เนี่ย มีคนตายหรือยังสีน้ำตาลตายหรือว่าออก เบนจามินคือใครวะ เบนจามินคือใครอ่ะ เออ What ขอลงท่อ ไหนเบนจามิน ทุกคนเห็นไหมเห็นเบนจามินไหมไม่มีนี่ เออใครเบนจามินนะ หนักแล้วหนักแล้วอ๋อเอ๊ะหรือว่าเป็นเพื่อนเขาวะ เออน่าจะเล่นอยู่ด้วยกันมั้ง ทำไมบอกชื่อในเกมเรา ไม่ออกเกมมันเก่งจังวะโอ้ no โอ้ my god แล้วรูดบัตรกัน ดูดิครั้งเดียวผ่านเออสวย นั่นแหละนั่นแหละ นานๆทีได้มาอัดคลิปเออ ค่อยได้ทำเท่าไหร่ขี้เกียจ <laughs> เหตุผลที่ดี เราภารกิจเราไปที่ห้องเนวิเกโอ้ยสีเหลืองอือหือ เยลโล่ yellow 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 Q yellow Q I see I see เออผมไปตัดออกแล้ว yellow โอ้โหดรัมมาจากไหน เอ้า ออกไปแล้วเหรอ แล้วเบนจามินคือ เอ้า ใครวะ เฮ้ยผมเออ อันนี้ก็ได้เออ เบนจามินคือใคร โอ้ my god ใครวะ ใครคือเบนจามินวะเนี่ย เดี๋ยวผมตาฝาดวะ โอเคไปต่อไปต่อ เดี๋ยวผมไปทำภารกิจก่อนเดี๋ยวแล้วก็เข้าไปกดตุ่มกดตุ่ม ชึบอันนี้ขึ้นเดี๋ยวค่อยมาดาวน์โหลดแล้วกัน ไปทำอีกอันนึงก็มากดตุ่ม ตรงไหนวะ เราไปที่ตรงนี้แถวแถวห้อง O2 เอ้ยห้องเนวิเก ชึบ ชึบชึบชึบ โอเคเราไปกดปุ่มกันเลย ไปกดปุ่มกันโอเค และอีก3ครั้ง โว้ is Benjamin สีเขียวบอกว่าสีดำ สีดำเหรอ โอเค โอเค สีดำก็สีดำ โอเค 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 งงตั้งนาน มันจะเป็นคือสีดำใช่ไหมทำไมไม่บอกแต่แรกล่ะ เอ๊ะหรือเขาบอกเหรอวะ ผมไม่รู้ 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 คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อเลยนะครับ ไม่มีเลย ผมไม่ตัดอะไรออกแล้ว แล้วกัน โธ่